สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มินดี้ค่ะ
ค่ะ ครูอ้อค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ปรับ Looks ปลุกความสำเร็จค่ะ
ปลุกความสำเร็จ ค่ะ อาจารย์อ้อค่ะ
วันนี้
วันนี้เราจะ
แนะน
มาแนะนำนะคะ ทรงผมที่จะเอาไปใช้กับชุดไทยก็ได้ ชุดผ้าไทยก็ได้
ำ
เพราะว่าใกล้ๆจะปีใหม่นะคะ ถ้าสมมติใครได้แบบว่าไปวัดไปร่วมกิจกรรมเกี่ยวกับวัด
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้อาจ
อาจจะไปไม่ได้
จะไปไม่ได้ แต่ว่าอยู่บ้านก็ใส่ชุดผ้าไทยได้เหมือนกัน
ก็แต่งตัวอะไรเงี้ยได้หมด
แต่งตัวแบบในที่ปลอดภัยแล้วกัน
เดี๋ยวนี้เราไปวัดเราก็ใช้โอนเงินนะ โอนเงินอะไรก็โอนเงินออนไลน์โอนเงินไปแบบทำบุญที่โรงพยาบาลหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเสร็จแล้วก็มีที่กรวดน้ำอันนึงใช่ไหมก็เปิดบทสวดจาก
ออนไลน์
YouTube บทกรวดน้ำ
ค่ะ
<laughs> แล้วเสร็จแล้วก็กรวดน้ำจริงๆอะไรเงี้ยแหละก็ต้องทำแบบนั้นค่ะค่ะอ่ะ
อุปกรณ์มีอะไรบ้าง
ค่ะ
หนังยางนะคะ เน็ตผม
เราต้องมีเน็ตผมด้วย
ใช่
ค่ะ
แล้วก็กิ๊บดำค่ะ
อุปกรณ์ใช้ไม่ยากทำยังไงคะ
ไม่ยาก แกะอันนี้ออกก่อน เริ่มต้นนะคะ ก็คือรวบผม จุดที่จะรวบไว้ก็คือประมาณนี้นะคะ
แบบนี้อ่ะ ค่ะ
กลางศีรษะ
ถ้าอาจารย์ปล่อยแล้วผมมันจะรู้เลยว่าจะผมเยอะ
ไม่ต้องแบบว่าสูงมาก อันนี้จะเป็นทรงแบบกลาง
ธรรมดาธรรมดาอ่ะแบบประมาณอย่างนี้ได้นะคะอ่ะแล้วทำไงต่อ
ธรรมดา ใช่
ที่สำคัญจะต้องใช้หวีนะคะ
หวีแบบนี้
ต้องใช้หวีเป็นหวีหางที่เป็นหวีซี่เล็กๆนะคะเพราะมันจะได้สามารถช่วยเก็บรายละเอียดได้ดีนะคะ ค่ะ จากนั้นแล้ว
เราก็รวบ
เดี๋ยวขอหมุนให้กล้องให้มินดี้ค่ะ ค่ะจากนั้นให้รวบผมนะคะ ทรงนี้ก็คือไม่ได้เกล้าเป็นแบบสูงอย่างที่ตอนนี้เขาฮิตกันนะคะค่ะ ค่ะก็เป็นแบบเกล้าแบบกลางๆง่ายๆสบายๆเสร็จแล้วเราก็จะนำเน็ตผมนะคะอันนี้ไปซื้อที่ไหนอ่ะ
ร้านขายสเปรย์ฉีดผมยาย้อมผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทั่วไปนะคะจะมีก็เป็นเน็ตผมคือต้องใส่เน็ตเพื่อไม่ให้ผมมันกระจายออกมานะคะค่ะโดยที่เราก็จะใช้กิ๊บดำนะคะ
กิ๊บดำอันนึงแล้วก็
ร้อย ค่ะ
ปมฝั่งหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ ค่ะเขาเรียกว่าร้อยไปที่เน็ตคลุมผม นะ
อันนี้นะคะ เราก็เอาไปปักไว้ตรง
ค่ะ
นี้
เราก็จะปักกิ๊บดำนะคะปักกิ๊บดำ ปักกิ๊บดำไปตรงผมตรงยางใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตรงยางนะเรียกว่าเอานำกิ๊บดำเนี่ยไปติดไว้ตรงยางที่เรามัดผมของเราเรียบร้อยจากนั้นก็จะยกอาจจะกางออกจะกางเน็ตผมออกนะคะแล้วก็นำผมเนี่ยเข้าไปใส่ในเน็ตให้มันเรียบร้อยค่ะนะคะ
กลาง
เวลาที่ทำผมเดี๋ยวนี้ก็ถ้าไม่มีกระจกเราก็เปิดมือถือนะ <laughs> แล้วก็ทำผม
อันเนี้ย
<laughs> ดู
ใช้ความชำนาญ
ใช้กล้องนะผมไม่ได้สามารถหลับตาทำได้ละอ่ะ
ใช่
เสร็จเรียบร้อย ก็จะต้อง
ค่อยๆม้วนนะคะ
ม้วนอ๋อ
จับให้มันเป็นเส้นปุ๊บ
นี่คือเทคนิคคือจะไม่รู้มาก่อนเลยว่าจะต้องใส่เน็ต
ใช่ใส่เน็ต
แล้วมันจะได้ไม่งั้นบางทีเราเกล้าเราก็จะฟูฟ่องเนาะค่ะเสร็จแล้วหมุนเหรอคะห
แล้วก็ม้วน
มุนไปนะคะ ค่ะ หมุนไปแบบนี้หมุน
คราวนี้หมุนไปเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่ว่าพอปลายปุ๊บอะเราจะเอาไว้ข้างในเรายกขึ้นมานิดนึงนะคะ
ค่ะ ต้องมียกนะคะค่ะ
แล้ว
ค่ะ
เอาไปวางไว้ข้างใน เอาเขาคุมก้อนใหญ่คุมทับปุ๊บ
คือซ่อนมันซ่อนมันค่ะ
ใช่ หลังจากนั้นก็เอากิ๊บ
ติดกิฟ นะคะ
เก็บ รอบรอบสี่ด้านนะคะ
อืมอืมอืม เออดูดีดูดี
อ่า
สวยเลยเอ้ยเหมือนอะไรนะเหมือนไปทำที่ร้านทำผมมา แล้วเสร็จแล้วทำยังไงต่อคะ
เก็บลูกผมกันนะคะ
เก็บลูกผมเก็บลูกผมให้เรียบร้อย
เทคนิคการเก็บลูกผมก็คือ
ค่ะ
เอาสเปรย์ค่ะแล้วก็หวีเอาสเปรย์ฉีดลงบนหวี
เพราะฉะนั้นหวีที่ใช้นะคะให้ใช้เป็นหวีหางซี่ถี่ๆนะคะค่ะเก็บความเรียบร้อยนะคะแต่ถ้าเราเอาสเปรย์ไปฉีดไปที่ผมเลยเนี่ยเราจะเหมือนเป็นรังแคนะคะมันจะเป็นขาวๆนะคะค่ะเพราะฉะนั้นให้นำสเปรย์มาฉีดที่หวีก่อนนะคะแล้วก็หวีเห็นไหมเก็บความเรียบร้อยแล้วค่ะค่ะ
ใช่มันจะเป็นขาวๆ
โอ้เรียบร้อยจริงๆเรียบเลย
คราวนี้ ตรง
ค่ะ
ท้ายทอยเนี่ยจะเป็นลูกผมเยอะ
ค่ะ
ให้เราเอามือ ประคองแล้วก็ เก็บเขาขึ้นมา
คือเก็บอันนี้คือเก็บเป็นการเก็บรายละเอียดเรียบร้อยไปเลยโอ้สวยมากเลยอะมินดี้
ค่ะ
โอ้สวยสวย
คราวนี้ได้แบบนี้เสร็จปุ๊บ
ค่ะ
ก็เอาปิ่น
เอาปิ่น
นะปิ่นนะคะ ปิ่นที่ แบบนี้ก็ได้นะคะ
อ่า
อ่ะอันไหนเห็นชัด
อันนี้เดี๋ยวสอนหน่อยนะ
ค่ะ
<laughs> เราได้
เหมือนกันเลยค่ะวิธีปัก
อ่า
สมมติเราเอาอันนี้นะคะ
ค่ะ เราไปซื้อปิ่นมานะคะค่ะ เสร็จเรียบร้อยปักไปเลย
เกี่ยวผมนิดนึงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็งัดเข้าไป
อ๋อคือมันต้องเกล้าให้แน่นก่อนแล้วถึงจะปักอย่างนี้ได้
ที่
นี่ไม่หลุดแล้วล่ะตอนแรกก็ไม่เข้าใจว่ามันจะล็อกยังไง เพราะเราเสียบไปถ้าเราปกติมันก็ไม่ได้ โอ้สวยงามนะคะสวยเลยค่ะง่ายๆเลยค่ะโอ้ประหยัดไป300 บาท <laughs> ไม่ต้องไปจ้างเขา
เนี่ยแล้วเราก็จะแบบมีทรงแบบฟรุ้งฟริ้ง
ดูเก๋ๆสวยเลยค่ะนะคะดูดีดูดีชอบชอบ
ค่ะ
ลองไป
ตรงที่
เกล้าดูนะคะเดี๋ยวติดตามในคลิปต่อไปนะคะเดี๋ยวมีอีกหลายแบบเลยค่ะค่ะขอบคุณที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ